ต้อนรับเทศกาลวันสงกรานต์มากๆเลยนะครับ สาวใหม่ดาวิกาเนี่ยอัพรูปลง ไอ จี พูดได้เลยว่าแต่ละรูปที่เราเลื่อนมาเนี่ยคือสวยจึ้งๆมากแม่สำหรับโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกานะครับ เจ้าตัวเนี่ยได้อัพรูปลง ไอ จี ทั้งหมด สี่ รูปด้วยกัน กับการแต่งตัวด้วยชุดที่เรียกได้ว่าต้อนรับวันสงกรานต์มากๆ คือเอาจริงๆเลยไหมครับ สาวใหม่ดาวิกาเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ลุคนี้เนี่ยแต่งหน้าแบบนี้เนี่ยสวยสง่างามมากเลยทีเดียวซึ่งโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่าสงกรานต์ไปเล่นน้ำที่ไหนกันจ๊ะ คือในส่วนของคอมเมนต์นะครับหรือข้อความแสดงความคิดเห็นเนี่ยที่เราอ่านมานะครับก็จะมีทั้งแฟนคลับรวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าสวยไปเล่นในใจได้ไหมมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะอะไรขนาดนั้นน่ะจึ้งมากโหปังมากแม่โหสวยมากและยังมีคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นอีกมากมายเลยนะครับ เอาเป็นว่าลุคนี้ของสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยสวยสง่างามมากเลยทีเดียวครับ